หุบเขาทอง เรื่องเล่าจากอดีต ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านทิวเขา เสียงนกป่าขับขานประสานกับเสียงน้ำไหลณหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในหุบเขาลึก ที่ผู้คนยังใช้ชีวิตตามวิถีของธรรมชาติ หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านห้วยคำ และตำนานของมันเต็มไปด้วยคำว่าทอง บ้านห้วยคำตั้งอยู่กลางป่าลึก ทางเหนือตอนบนของสยาม ผู้คนที่นี่เรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติ ล่าสัตว์ หาเห็ด หาปลา ทำนาเล็กๆ และมีสิ่งหนึ่งที่เล่าสืบกันมานาน นั่นคือ แม่น้ำห้วยคำมีทองไหลอยู่ใต้ดิน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนโน้น ทองไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยแบบที่ชาวเมืองเขาว่ากันนะลูก ทองคือของขลัง ทองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทองคือสัญญาจากพญานาค ชาวบ้านไม่ได้มีเครื่องมือทันสมัย ไม่มีเครื่องตรวจจับ ไม่มีแผนที่ขุมทรัพย์ พวกเขาอาศัยธรรมชาติ อาศัยประสบการณ์ และสิ่งที่เรียกว่า ภูมิปัญญา ริมลำธารในฤดูแล้งนั้นผู้ชายจะพากันไปเลียงทอง โดยใช้ถ่านไม้หรือถ่านสังกะสีที่ดัดเป็นรูปตื้นๆ ชาวบ้านจะตักดินทรายตากก้นลำห้วยขึ้นมา แล้วค่อยๆร่อนด้วยน้ำวนเบาๆ แม้กรดเบาจะไหลไปกับนาน เหลือไว้แต่เศษทองสีเหลืองอร่ามเล็กๆขนาดเท่าเม็ดทราย ชาวบ้านจะเก็บรวบรวมไว้ในขอดแก้ว หรือผูกห่อผ้าเล็กๆ เก็บไว้บูชา ผู้ท่าบอกว่า ถ้าเจอหินดำๆหนักๆ หรือหินที่มีทองปน อันนั้นเรียกแร่รับ มันพาแร่ทองมาอยู่ด้วย ให้ขุดตรงนั้นต่อ บางครั้งจะขุดเจอหินโคสไว้ หรือหินที่มีรอยแวววับสีทอง ซึ่งอาจเป็นแร่ไพไลท์หรือทองคนโง่ ต้องเอาไปเผาดู ถ้ายังเหลืออยู่หลังเผา นั่นละของจริง ที่บ้านห้วยคำทองไม่ได้เป็นแค่ทรัพย์สมบัติ แต่เป็นของมีชีวิต ทองมาเลือกเจ้าของ ถ้าคนไม่ถึงก็หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ คำพูดของผู้คำผู้เป็นปราชญ์ประจำหมู่บ้าน ว่ากันว่าก่อนจะไปหาทอง ต้องขอขมาผีปาก ขออนุญาตจ้ำแห่ธรณี และบนบานขอพญานาคผู้ดูแลสายทองใต้ดิน มิฉะนั้นทองจะหลบหรือทำให้คนเจ็บไข้ไตป่วยได้ คนในหมู่บ้านบางคน ถึงกับฝันว่ามีหญิงสาวชุดทองมาให้แหวนก่อนที่จะเจอทองในห้วยจริงๆ เมื่อชาวบ้านหาทองได้ พวกเขาไม่ได้เก็บไว้เพื่อความร่ำรวย แต่จะใช้แลกกับของจำเป็นเช่น เกลือจากเมืองไกล ผ้าทอหรือเหล็กทมีด ที่ตลาดเดืองง่ายชาวบ้านจะเดินทางข้ามเขาไปยังหมู่บ้านข้างเคียง โดยเอาทองเม็ดเล็กๆ ไปแลกกับของที่ไม่สามารถหาเองได้ คนโบราณไม่ได้หลอมทองเป็นแผ่น หรือแท่ง พวกเขาเชื่อทองดิบแบบธรรมชาติแลกเปลี่ยนอย่างศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงเย็นหลังจากการร่อนทอง พวกผู้ใหญ่จะก่อกองไฟ เด็กๆไม่เล่มเสียงเพลงซึ้งจากชายหนุ่มที่กำลังเกี้ยวสาว ร้องคลอเบาๆกับเสียงปี่ เสียงแคน เสียงจิ้งหรีด ชีวิตในหมู่บ้านยังเป็นไปด้วยความสงบ แม้ไม่มีทองก็ยังอยู่ได้ และเมื่อใดที่ฟ้าฝนมา ทองที่เคยถูกชะล้างจะกลับมาใหม่เสมอ เป็นวัฏจักรที่ธรรมชาติมอบให้ ไม่มากเกินไป ไม่โลภมาก ไม่เบียดเบียนใคร คนโบราณมีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ทองคำในอดีตไม่ใช่เป็นของไม่ค่า แต่เป็นของศักดิ์สิทธิ์มีจิตวิญญาณ การหาทองไม่ได้พึ่งพาแต่เครื่องมือ แต่ต้องพึ่งความเคารพและการสังเกตธรรมชาติ ชีวิตที่พอเพียงสอดคล้องกับธรรมชาติคือทองคำอีกแบบหนึ่ง หากคุณอยากฟังตอนต่อไปเช่น วิธีการเผาแร่ทองแบบพื้นบ้าน พิธีขอขมาที่บ้าน ทองคำกับพญานาค ความเชื่อในอีสานเหนือ
ก่อนที่ชาวบ้านจะเริ่มขุดหรือร่อนทองในป่าลึก พวกเขาจะไม่มีวันบุ่มบ่ามเข้าไปเด็ดขาด ทองอยู่ใต้แผ่นดินต้องขออนุญาตธรณีเจ้า ทองอยู่ใต้ลำธารต้องไหว้พญานาค ทองอยู่ในป่าต้องขอขมาผีป่า ผีปู่ตา ในคืนเดือนมืดคืนที่ไม่มีพระจันทร์ พ่อเฒ่าผู้เป็นหมอธรรมจะนำของเซ่นไหว้ไปที่หน้าถ้ำหรือต้นไม้ใหญ่ใกล้ลำธาร โดยมีของประกอบด้วย ไข่ไก่3 ฟองเหล้าขาว1ไห ข้าวเหนียวก้อนนึ่งร้อนๆหมากพลูบุหรี่ ใบตอง ผ้าขาว1ผืน แล้วผู้ร่วมพิธีจะยืนล้อมวง หมอธรรมจะจุดธูป9 ดอก และกล่าวคำขอขมา ลูกหลานขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ผีป่า ผีเขา ขออย่าได้โกรธเคือง หากจะขอเบิ่งแผ่นดิน หาทองเล็กๆไว้ใช้จ่าย ขออย่าให้หลงป่า อย่าให้เจ็บไข้ ขอให้ได้ดีด้วยแรงศรัทธาเถิด เมื่อชาวบ้านหินที่สงสัยว่าเป็นหินทองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเผาทดสอบ ในยุคที่ไม่มีเตาหลอม ไม่มีเครื่องแยกแร่ พวกเขาใช้ภูมิปัญญาดิบๆ แต่ได้ผลจริง ก้อนหินแร่ ควาหรือหินดำถ่านไม้แห้ง ตะโพน เตาดินเผาทรงสูง พัดกระดาษหรือพัดไม้ไผ่ ขันน้ำเย็น ถ้วยดินเผาเล็ก จุดไฟในเตาดิน แล้วใส่ถ่านจนไฟร้อนจัด วางหินแร่ลงในเตา ใช้พัดลมมือช่วยเร่งไฟให้แรง เมื่อหินเริ่มแตกร้าวและเผาจนร้อนจัด ใช้เวลาราว2 ชั่วโมง เอาหินออกมาทุบด้วยค้อนหินหรือท่อนไม้ สังเกตที่เศษหิน ถ้ามีผมทองหรือเม็ดทองหยดลงมาแวววาว นั่นที่ทองจริง ทองจริงจะเงาแม้เปื้อนเขม่า ทองเทียมไพไหลจะกลายเป็นผุนดำหลังโดนไฟ บางครั้งชาวบ้านจะเอาแร่ผสมกับเปลือกไม้บางชนิด เพื่อแยกตะกั่วหรือสีจุปอนออก ความเชื่อในบ้านห้วยคำเกี่ยวกับทองนั้นลึกซึ้งกับคนเข้าเล่าให้ฟังว่า ทองในลำห้วยคือเกล็ดของพญานาคที่หลุดออกมาเวลาเลื้อยผ่านภูเขาใต้น้ำว่ากันว่าในบางคืนที่น้ำขึ้นสูงผิดปกติ คนเฝ้าห้วยจะได้ยินเสียงคล้ายงูใหญ่เลื้อยผ่าน หรือเห็นเงาสะท้อนสีทองในน้ำทองที่พญานาคมอบให้จะไม่ให้กับคนโลภผู้ที่ได้ทองต้องนำส่วนหนึ่งไปถวายวัด หรือสร้างศาลให้เจ้าที่ บางคนหาทองได้กลับป่วยไม่ทราบสาเหตุ ต้องเรียกหมอธรรมมาส่งของ หรือคืนทองกลับห้วย จึงจะหาย เราไม่ได้หาทองเพราะอย่างรวย แต่เพราะมันอยู่ตรงนั้น และเรารู้วิธีจะขุดมันอย่างเคารพ ในหมู่บ้านห้วยคำไม่มีใครร่ำรวยจากทองแบบในหนัง ไม่มีใครสร้างคฤหาสน์บาท แต่ทุกคนมีพออยู่พอกิน บ้านไม้เล็กๆ เตาไฟดินเรียงอยู่หน้าชาน หอมกลิ่นข้าวนึ่ง เสียงเด็กหัวเราะ และรอยยิ้มของคนทำงานกับธรรมชาติ ไม่ใช่ต่อสู้กับมัน
ลึกเข้าไปในเขาหลวงเหนือ ข้ามลำธารขึ้นหน้าผา ผ่านป่าทึบ มีถ้ำหนึ่ง ไม่มีชื่อ ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันตรงๆ แต่คนแก่ในบ้านห้วยคำเรียกกันว่าถ้ำผาเกล็ดทอง ถ้ำที่ว่ากันว่า แร่ทองทั้งผืนฝังตัวอยู่ใต้หิน ทุกปีในช่วงฤดูแล้ง จะมีคนกลุ่มเล็กๆ จากบ้านห้วยคำออกเดินทางเข้าป่าใหญ่ เพื่อหาแหล่งแร่ทองที่ไม่ได้อยู่แค่ริมน้ำแต่ฝังลึกอยู่ตามหน้าผาและถ้ำปีนั้นกลุ่มเดินทางมีทั้งหมด6 คน มีทั้งชายหนุ่มแรงดี และคนเฒ่าที่จำเส้นทางโบราณได้ ข้างบนผานั่นล่ะ เคยมีตาอ่อนเห็นแสงทองส่องออกมาจากรูหิน ตอนที่พระจันทร์เต็มดวง คนเฒ่าบอก การเดินทางไม่ง่าย ต้องปีนเขาสูง ข้ามน้ำลึก ต้องฟังเสียงป่า ฟังเสียงนก รู้ว่าเสียงแบบไหนคือธรรมดา และเสียงแบบไหนคือเตือนภัย กลางทางพวกเขาเจอหินเงา สีเทาดำมันวาว สัญญาณของแร่ควอตซ์ที่อาจมีทองปน ดูตรงนี้สิ มีเส้นทองแทรกอยู่ในหินเหมือนเส้นผมเลย หนุ่มคนหนึ่งร้อง
เขาเอาก้อนหินมาเก็บไว้หลายก้อน จะนำกลับไปเผาในหมู่บ้าน หลังจากปีนหน้าผาต่ออีกครึ่งวัน พวกเขาก็มาถึงหน้าถ้ำแห่งนั้น เงียบสนิท เย็นเยือกทั้งที่เป็นกลางวัน ภายในถ้ำมีประกายทองเล็กๆตามผนังหิน เป็นแร่ที่เหมือนสะเก็ดดาวฝังอยู่เต็มไปหมด แต่ไม่มีใครกล้าเอามากไป มันคือของพญานาค เก็บได้แค่พอดี อย่าโลภ ก่อนกลับลงเขา พวกเขาทำพิธีจุดเทียนหนึ่งเล่ม ปักไว้ในถ้ำพร้อมวางข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ขอข้ามาหาไม่มาลัก ขอพญานาค เปิดทางให้ลูกหลานพอมีพอกิน ไม่นานหลังจากปีนั้น เสียงของทองจากห้วยคำก็แว่วไปถึงหูพ่อค้าในเมืองใหญ่ วันหนึ่ง มีคาราวานแปลกหน้าเดินทางมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาสวมเสื้อผ้าไม่เหมือนชาวบ้าน ใช้กล้องส่องดูเครื่องวัดแร่ พูดไทยปนกับภาษาทางคาด พวกเขาเสนอซื้อทองจากชาวบ้าน ทองหยิบคำละเท่าไหร่ เราจ่าย2 เท่า มีอีกไหม บางคนตื่นเต้น บางคนหลังเล แต่หลายคนเริ่มคิด ถ้าเราขุดให้ลึกกว่านี้ เพื่อจะมีทองมากกว่าที่เราคิด เมื่อความต้องการทองมากขึ้น ชาวบ้านบางคนเริ่มเปลี่ยนวิถี มีคนลักลอบขุดโดยไม่ขอขมาผีป่า มีคนขุดลึกจนลำธารขุ่นน้ำใช้ไม่ได้ ป่าเริ่มโล้น เสียงสัตว์เริ่มเงียบ คนเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ตั้งแต่เอาทองออกเกินกำลัง ผีป่าก็ไม่ยิ้มให้เราอีกเลยคำของหมอธรรมคนเก่า บางคนฝันร้ายซ้ำๆ เห็นหญิงสาวชุดทองร้องไห้ริมลำห้วย บางคนเดินหลงป่าทั้งที่เคยเดินทางนั้นทุกปี ทองไม่เคยหายไปจากแผ่นดิน แต่บางครั้งมันซ่อนตัว ไม่ใช่เพราะมันหมด แต่เป็นเพราะว่ามันไม่อยากให้มนุษย์เจออีก บ้านห้วยคำในยุคต่อมามีทองน้อยลง แต่คนที่เหลืออยู่เริ่มกลับไปใช้วิถีเดิม ร่อนทองพอประมาณทำบุญอุทิศให้เจ้าป่าเจ้าเขา และสอนลูกหลานว่า ทองอยู่ใต้ดินก็ยังเป็นทอง แต่ถ้าอยู่ในใจเรา มันจะไม่หายไปไหนเลย
หลังจากที่คนเมืองเริ่มเข้ามาเรื่อยๆ เสียงเครื่องจักรเริ่มดังแทนเสียงนกเงือก รอยตีนควายถูกกลบด้วยรอยล้อรถ ดินริมลำห้วยกลายเป็นดินเปลือย ข้าวเหนียวในกระติบเริ่มไม่พอให้ทุกบ้านได้กิน
จนในปีหนึ่ง เกิดเหตุดินถล่มครั้งใหญ่บริเวณถ้ำผาเกล็ดทอง หน้าผาทั้งผืนพังทลาย น้ำจากลำห้วยขุ่นคล้ำเป็นเลือด ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก พญานาคปิดถ้ำแล้ว ทองหนีเพราะคนไม่รู้จักพอ จากนั้นมาห้วยคำเงียบลง เด็กหนุ่มไม่ไปเลี่ยงทองอีก ผู้ใหญ่เริ่มขายที่ดินให้คนแปลกหน้า จนวันหนึ่ง บ้านห้วยคำไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ทางราชการอีกต่อไป ปูคำหมอธรรมแห่งบ้านห้วยคำนั่งเฝ้าต้นโพหน้าวัดที่ไม่มีพระอยู่ มองดูภูเขาไร้ไม้และลำห้วยที่แห้งขอดบ่ต้องหาแล้วลูก ทองในดินมันหมด เพราะทองในใจคนมันหาย ลูกหลานรุ่นใหม่ไม่สนใจเรื่องผีป่า ไม่ไหว้ธรณี พวกเขาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ลงไปทำงานในเมือง บางคนบอกว่าเลี้ยงทองมันเชย ไปขุดบิตคอยน์ดีกว่า ปูคำหอบสมุดบันทึกที่เขียนด้วยดินสอเล่มเล็กๆ ในนั้นมีทั้งสูตรการร่อนทอง คำไหว้พญานาค พิกัดเก่า ตำรับยาคาถาขอฝน แต่ไม่มีใครเปิดอ่าน เขาเผาแผ่นจารึกทุกอย่างใต้ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้มคำ พร้อมกระซิบว่า ฝากไว้ในแผ่นดินแล้ว ไม่กี่เดือนต่อมา ปู่คำก็จากไปเงียบๆ ไม่มีใครมาทำพิธี ไม่มีใครจำได้ว่า เขาเคยพาหมู่บ้านเจอทองคำครั้งแรก วันเวลาผ่านไป หลังจากภัยธรรมชาติ เศรษฐกิจตกต่ำ โรคระบาด และไฟป่า ผู้คนที่เคยทิ้งบ้านห้วยคำกลับมา พวกเขาพบว่าลำห้วยกลับมาใส หลังไม่มีใครขุด ต้นไม้เริ่มแตกใบ หลังไม่โดนตัด เด็กๆเกิดใหม่ ไม่มีใครพูดถึงทอง แต่กลับสนใจการทำเกษตร ปลูกผักแลกข้าวกันกิน ในวัดร้างกลางหมู่บ้าน มีใครบางคน ไม่รู้ว่าเป็นใคร นั้นขวดแก้วเล็กๆ ซึ่งมีผงทองคำที่เคยเก็บไว้เมื่อครั้งยังเด็ก ไปวางไว้ใต้พระพุทธรูป พร้อมกระดาษเขียนว่า ทองที่ดีที่สุด คือศรัทธาในใจ คือในธรรมชาติแล้ว ขอบคุณที่เคยให้เราได้เรียนรู้ วันนี้แม้คุณเปิดแผนที่ในมือถือ อาจไม่เจอชื่อบ้านห้วยคำ แต่ถ้าคุณเดินป่า เดินผ่านแม่น้ำที่เย็นเจี๊ยบ และหมอกยามเช้าคลุมยอดเขาบางที คุณอาจได้ยินเสียงน้ำไหลบนเสียงคนร่อนไม้ เสียงหัวเราะของเด็กชายที่เจอเกล็ดทองเน็ตจิ๋ว หรือเสียงเพลงซึ้งคลอเบาๆ จากกระท่อมปลายนา
ไม่ใช่เพราะบ้านห้วยเขายังอยู่ แต่เพราะเรื่องของบ้านห้วยคำยังอยู่ในใจของใครบางคน และหากมีใครสักคนเล่าเรื่องนี้ลูกหลานฟัง แม้แค่คนเดียว บ้านห้วยคำก็จะไม่มีวันหายไปจริงๆ หากคุณเคยตามหาทองคำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ คุณอาจพบว่า ทองคำจริงๆนั้น ไม่ได้อยู่ใต้ดิน แต่อยู่ในวิธีที่เรามองโลก และทางที่เราอยู่กับธรรมชาติอย่างเคารพ